ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับ การ ปรับเกรดทำถนนนะครับของทีมงานเรานะครับ อันนี้เป็นถนนหินคลุกนะครับ ด้านล่างก็คือจะเป็น ลูกรังนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ของถนนก็ต้องเอาลูกรังลงก่อนนะครับ แล้วก็ เอาหินคลุกลงที่หลังนะครับ ตรงที่เรา ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนที่ อาจจะเป็นด้าน ในก็อาจจะเป็นน้ำพุหรือ เป็นที่ปลูกต้นไม้นะครับ ที่เจ้าของเขาทำไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเราพามาดูนะครับที่ รถได้เกรดแล้วนะครับ ครับทำเพื่อความสวยงามเดียวก็ต้องเอานะครับ ตรงที่เป็นลูกรังเนี่ยต้องเอาหินคลุกกลบนะครับ เพื่อความสวยงามของถนนนะครับ ก็ลูกรังก็จะมีก้อนใหญ่บ้างนะครับ แต่ก็ถ้าใช้ลูกรังก็จะแน่นดีนะครับ